บันทึกลับภิกษุนิรนาม เทพบุตรเทพธิดามาขอฟังธรรม ดังที่ได้เล่ามาแล้ว อาตมานั้นมีตารู้หูได้ยิน อย่างที่เรียกว่าตาทิพย์หูทิพย์มาตั้งแต่ยังเด็กๆ เป็นสิ่งที่ติดมากับจิตเดิมแท้ที่เคยปฏิบัติมาตั้งแต่อดีตชาติ โดยเฉพาะในชาติที่แล้ว อาตมาเป็นพระชรามรณภาพในท่านั่งสมาธิ พอมาในชาตินี้ แม้ยังไม่ได้ปฏิบัติธรรม ก็สามารถเห็นได้เอง อย่างที่เห็นเจ้าป่าเจ้าเขา เทวดาอารักษ์ ตอนที่มาถึงถ้ำนี้ เป็นการเห็นโดยไม่ได้หลับตา และเห็นตอนกลางวัน การเห็นนี้นับว่าเห็นจนเคยชิน ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดา เช่นเดียวกับที่เรามองเห็นมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย หรือทุกสิ่งในโลกนี้ แม้จะเป็นคนละมิติ คนละภพภูมิก็ตาม ตอนที่อาตมาจะไม่เห็นก็ตอนที่ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ จิตเป็นเอกคตา หรือเข้าสู่อุเบกขา กับตอนที่ถอนจิตออกมาสู่อุปจารสมาธิ พิจารณากายคตาสติ ไม่ได้สนใจกับสิ่งภายนอก ใช้แต่สติคอยดูคอยรู้กายกับจิตเป็นปัจจุบันเท่านั้น เมื่อออกจากสมาธิแล้ว จึงได้เห็นอย่างที่เคยเห็น เมื่อปฏิบัติอยู่ในถ้ำนั้นเจ็ดวัน คืนที่เจ็ดนั้น ขณะที่ออกจากนั่งสมาธิเพื่อเปลี่ยนอิริยาบถ ออกไปเดินจงกรมที่หน้าถ้ำ ซึ่งเป็นพื้นเรียบ ญาติโยม เขามาปัดกวาดไว้ให้สะอาดเป็นอย่างดี อาตมาก็ได้พบเจ้าป่าเจ้าเขา เทวดาอารักษ์ที่เคยพบเห็นในวันแรก มานั่งพนมมือขวางหน้าอาตมาอยู่ อาตมาจึงถามไปในใจว่า ท่านมีธุระอะไรกับอาตมาหรือ เทวดาอารักษ์ตอบว่า ท่านสามเณรปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ บัดนี้เทพบุตรเทพธิดา ผู้มีศรัทธาเลื่อมใส ประสงค์จะมาขอฟังธรรม มารอกันอยู่ที่หน้าถ้ำประมาณห้าร้อยตน ข้าพเจ้าขอนิมนต์ท่านสามเณรไปเทศโปรดด้วยเถิด อาตมาก็ตอบไปว่า อาตมาเป็นเพียงสามเณร มีความรู้น้อย ไม่สมควรจะไปกล่าวธรรมแก่เทพบุตรเทพธิดาดอก อีกประการหนึ่ง ก็มีครูบาอาจารย์มาด้วย อาตมาไม่กล้าทำเกินหน้าเกินตาครูบาอาจารย์ ซึ่งเป็นการไม่เคารพท่าน แล้วทำไมพวกท่านไม่ไปขอฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ของอาตมาล่ะ ซึ่งท่านเป็นผู้มีคุณธรรมสูงกว่าอาตมาซะอีก เทวดาอารักษ์ตอบว่า เหล่าเทพบุตรเทพธิดา พากันแสดงความปรารถนาจะขอฟังธรรมจากท่านสามเณรขอรับ อาตมาจึงถามไปว่าทำไมหนอเป็นเพราะอะไร พวกท่านจึงแสดงความปรารถนาเช่นนั้น ซึ่งทำให้อาตมาลำบากใจนะคุณโยมอารักษ์ เอาอย่างนี้เถอะ คุณโยมอารักษ์ไปเรียนปรึกษาต่อหลวงพ่อซึ่งเป็นอาจารย์ของอาตมาซะก่อน ท่านจะอนุญาตไหม ไม่เช่นนั้นอาตมาก็ไม่กล้าจริงๆ เทวดากล่าวว่า เอาอย่างนั้นก็ได้ท่านสามเณร ท่านอารักษ์ตอบแล้วก็ขยับเขยื้อนกายอันเป็นทิพย์ เข้าไปยังถ้ำชั้นใน แต่แล้วหลวงพ่ออาจารย์ ก็มาปรากฏตัวพร้อมกับพูดว่า เณร เณรจงไปแสดงธรรมโปรดเขาเถอะ หลวงพ่ออนุญาต อาตมาจึงถามท่านไปว่า หลวงพ่ออาจารย์จะให้กระผมแสดงธรรมด้วยข้อใดหรือขอรับ หลวงพ่อท่านตอบว่า ธรรมอันทำให้บุคคลเป็นเทวดานั้น ย่อมทำให้เทพเหล่านั้นชื่นชมยินดี เกิดปีติแก่เขา แต่จะทำให้เขายึดติดอยู่กับความหลงในความเป็นเทวดาของตน ซึ่งมีเหตุให้เสื่อมได้ ไม่ก้าวหน้าในธรรม ควรแสดงไตรลักษณ์และความไม่ประมาทด้วยจึงจะชอบ เมื่อได้รับอนุญาตเช่นนั้นอาตมาก็ไม่มีทางหลีกเลี่ยง จึงเดินนำหน้าเทวดาอารักษ์ออกไปที่ปากถ้ำ ซึ่งในราตรีนี้เป็นยามข้างขึ้นสิบสี่ค่ำดวงจันทร์ใต้แผ่นฟ้าส่องแสงกระจ่างแจ่มใสไปทั่วล่า เหล่าดาราที่เคยประดับฟ้าในคืนข้างแรม ก็ถูกกลืนหายไป ทั้งที่ธรรมชาติของดวงดาวยังคงมีอยู่เช่นเดิม แสงจันทร์นั่นเองทำให้มองเห็นเทพบุตรเทพธิดาในชุดขาว นั่งกันอยู่อย่างเป็นระเบียบเป็นสัดเป็นส่วน เทพบุตรนั่งรวมกันอยู่ทางซีกขวา เทพธิดานั่งอยู่ทางซีกซ้าย เว้นช่องว่างทางเดินไว้ตรงกลาง จากร่างในชุดขาวบริสุทธิ์นั้น มีแสงเรืองอ่อนๆอยู่ทั่วกาย อาตมาได้แต่ชำเลืองดูตอนที่ออกไปยืนหน้าถ้ำเท่านั้น มิได้พิจารณาสังเกตอย่างถี่ถ้วน ว่าหน้าตาของเทวดานั้นจะงดงามหรือไม่ เพราะต้องอยู่ในอาการสำรวมอินทรีย์ กายวาจาใจ ทอดสายตาไปไม่เกินสี่ศอก พอไปยืนอยู่หน้าถ้ำแล้ว เทพทั้งหลาย ต่างก็ยกมือขึ้นนมัสการ จรดเหนือหน้าผาก เทพองค์หนึ่ง จิตรู้ว่าเป็นหัวหน้า พูดขึ้นด้วยเสียงกังวานไพเราะว่า พระคุณเจ้า เหล่าโยมซึ่งเป็นเทพบุตรเทพธิดา มากันเป็นจำนวนห้าร้อยตน มีความปรารถนาจะขอฟังธรรม ขอพระคุณเจ้าได้โปรดแสดงธรรมแก่พวกข้าพเจ้าได้เถิด อาตมาสงบอยู่ขณะหนึ่งแล้วจึงกล่าวขึ้นว่า คุณโยมเทพบุตรเทพธิดาทั้งหลาย ผู้มีความปีติสุข ความอิ่มเอิบในทิพยสมบัติ เป็นเครื่องอยู่ เป็นผู้นิราศแล้วจากทุกข์ทั้งปวง แม้กระนั้นคุณโยมก็ไม่ได้มีความประมาท หลงอยู่ในทิพยสมบัติ มีจิตปรารถนาจะได้รับรสพระธรรม เป็นที่น่ายินดีอนุโมทนา ความปรารถนาในกุศลธรรมนี้ นับเป็นบุญที่ควรอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง อาตมาได้ออกมาแสดงธรรมตามความปรารถนาของคุณโยมทั้งหลาย แต่ขอได้โปรดทราบว่าธรรมที่นำมาแสดงนี้ เป็นธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงแสดงไว้ดีแล้ว เป็นธรรมที่ไม่มีกาลเวลา ผู้ซ่องเสพซึ่งรสพระธรรมเมื่อใด ย่อมได้รสแห่งธรรมนั้นทุกเมื่อ นับว่าธรรมของโลกโดยแท้ กุศลธรรมเหล่าใด อันทำให้บุคคลเป็นเทพบุตรเทพธิดา เสวยทิพยสมบัติอยู่ณบัดนี้ กุศลธรรมเหล่านั้นเป็นสิ่งที่คุณโยมทั้งหลาย สมควรนำมาทบทวน กระทำอยู่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ควรหลงลืมละเว้น เพราะเหตุแห่งทิพยสมบัติที่เสวยอยู่มาปิดบังอำพรางไว้ อันทิพยสมบัติที่เสวยอยู่นี้ แท้จริงเป็นของเสื่อมไปได้ หมดไปได้ เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ด้วยเป็นเพียงโลกิยสมบัติ เมื่อกุศลกรรมที่พวกท่านได้กระทำไว้หมดลง ความสุขอันนี้ก็จะกลายเป็นทุกข์ หรือจะต้องไปเกิดใหม่ตามภพภูมิ ตามกรรมดีกรรมชั่วของตน ที่ยังมีเชื้อเหลืออยู่ ทิพยสมบัติมิใช่อัตตาตัวตนที่เราท่านจะยึดถือหวงแหนเอาไว้ได้ ด้วยเหตุนี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงตรัสย้ำเป็นคำสุดท้าย ก่อนที่พระองค์ท่านจะเสด็จปรินิพพานว่า ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ความไม่ประมาทนั้นคือความระลึกถึงกุศลกรรมที่ตนได้กระทำมาดีแล้ว และจงภาคเพียรกระทำต่อไปมิให้ขาดสาย โลกทิพย์อันคุณโยมทั้งหลายเสวยทิพยสมบัติอยู่นั้น จงพิจารณาให้ดี ก็จะเห็นว่ายังเป็นโลกที่ไม่มีแก่นสารอยู่ อาจกล่าวได้ว่าเป็นโลกที่ไม่มีตัวตน เป็นแต่แสงสว่างแผ่ซ่านอยู่ เป็นโลกที่ละเอียดอ่อน คุณโยมที่ปรากฏกายให้อาตมาเห็นนี้ ก็ด้วยอำนาจของจิตอธิษฐาน จะจัดว่าเป็นโลกของจิตพักอาศัยอยู่ก็ได้ ฤทธิ์อำนาจที่อาจบันดาลให้เป็นไปตามปรารถนาได้ ก็อาศัยจิตเท่านั้น สวรรค์ก็ดี วิมานก็ดี ล้วนเกิดขึ้นมีขึ้นด้วยอำนาจของจิตที่เป็นกุศลธรรมส่งเสริมให้เป็นเช่นนั้น จิตเป็นนามธรรม ไม่มีรูปที่จะประกอบกรรมดีหรือกรรมชั่วได้อย่างมนุษย์ แต่จิตก็ใช่ว่าจะบริจาคทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนาไม่ได้ แม้มนุษย์เองก็ได้อาศัยจิตทำให้กายกระทำตามที่ตนปรารถนา ฉะนั้นคุณโยมผู้เป็นเทพทั้งหลาย พึงใช้จิตบริจาคทาน ใช้จิตรักษาศีล ใช้จิตเจริญสมาธิเถิด การบริจาคทานด้วยจิตก็คือให้ความกรุณา ให้ความเมตตาแก่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้ใดมีทุกข์ก็พึงอธิษฐานให้เขาพ้นทุกข์ เอาจิตช่วยเขาให้เป็นสุข ผู้ใดหลงผิดก็เอาจิตช่วยเขาให้สมหวัง ซึ่งนับได้ว่าเป็นทานบารมีอันยิ่งใหญ่ ศีลก็ย่อมรักษาได้ด้วยจิต ระลึกถึงศีลที่ทำให้เป็นเทวดา ก็จะเห็นได้ว่าเพราะมีเมตตาละเว้นการฆ่า เบียดเบียนสัตว์อื่น เพราะมีเมตตาไม่กล่าววาจาให้เขาหลงผิด กระทำในสิ่งที่ผิด เพราะมีเมตตาไม่ทำให้ผู้อื่นเศร้าเสียใจ ไม่ละเมิดลูกผัวเขาเมียเขา เพราะมีเมตตาไม่ถือเอาทรัพย์สินที่เจ้าของเขาหวงแหน ได้มาด้วยความยากลำบาก เพราะมีเมตตาต่อตนเอง บุตรภรรยา ไม่เสพของมึนเมา เช่นสุรา อันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เกิดโทษต่างๆ ดังนี้จึงเป็นศีล จิตของคุณโยมเป็นกุศลจิต จึงนับได้ว่าได้รักษาศีลไว้โดยสมบูรณ์ สมาธิก็คือทำจิตให้ตั้งมั่น อะไรที่เป็นอุบายให้จิตตั้งมั่นเล่า ก็คือการตามระลึกถึงอนุสติ สิบอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง มีนึกภาวนาถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าเป็นต้น จิตภาวนาคำว่าพุทโธ ให้เป็นอารมณ์จิตอยู่สม่ำเสมอต่อเนื่อง กุศลธรรมก็จะสูงขึ้นไปเป็นลำดับ เมื่อหมดบุญกุศลที่ทำให้เป็นเทพ บุญแห่งการเจริญศีล เจริญภาวนา ก็จะมาเพิ่มเติมให้คงความเป็นเทพต่อไปอีก เมื่อพ้นจากเทพไปแล้ว ก็อาจจะไปจุติในโลกมนุษย์ ในที่ดีมีสุข ได้ปฏิบัติอยู่ในทานศีลภาวนา เกิดปัญญารู้แจ้งเป็นพุทธะต่อไป เมื่อคุณโยมผู้เป็นเทพ ได้ตระหนักชัดว่าความเป็นเทพนั้นยังเป็นโลกิยสมบัติซึ่งเป็นสิ่งสมมุติ ไม่คงทนถาวร เสื่อมได้ หมดได้ สิ้นไปได้ ก็จงอย่ามีความประมาท เวลาในสวรรค์นั้นแม้จะยาวนานกว่าในโลกมนุษย์ ถึงร้อยเท่าพันเท่า จะพ้นจากไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตานั้นไม่ได้ สิ่งสมมติทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป จงขวานขวายละสมบัติไปสู่วิมุตติเถิด จึงจะพ้นจากการเวียนว่ายในวัฏสงสาร อาตมาเป็นสามเณรน้อย ได้อาราธนาธรรม คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเพื่อเป็นข้อระลึกของคุณโยมผู้เป็นเทพ พอสมควรแล้ว ขอเจริญพรแผ่เมตตา ให้คุณโยมอย่ามีทุกข์ อย่าเดือดร้อน อย่ามีภัยอันตรายใดๆ อย่าเป็นผู้มีเวรมีกรรมต่อกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขตามกุศลกรรมของตนเถิด เมื่อเทศจบลงในขณะนั้น เสียงแซ่ซ้องสาธุการของทวยเทพทั้งหลาย ก็ดังสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วขุนเขาไพรพนมทิพย์ แต่เสียงนั้นจะดังให้โลกรู้ก็หาไม่ ด้วยเป็นเสียงละเอียด ผู้มีจิตละเอียดได้ทิพยโสตเท่านั้นจึงจะสัมผัสได้ จากนั้นก็ได้เห็นเทพพากันยกมือ ขึ้นเหนือหน้าผากแล้วก็ทยอยกันกลับ ด้วยกิริยาเรียบร้อยเป็นระเบียบ แล้วก็เลือนหายไป ท่ามกลางแสงจันทร์กระจ่าง อาตมาก็กลับเข้าถ้ำ เข้าไปนมัสการพระอาจารย์อุปัชฌาย์ตามแบบอย่างของศิษย์กับอาจารย์ ซึ่งท่านก็ได้ยกมือพนม อนุโมทนาสาธุการ แล้วท่านก็กล่าวว่า เณรแสดงได้ไพเราะจับใจ เทพทั้งหลายปีติชื่นชม สมใจหลวงพ่อแล้ว ต่อจากนั้นท่านก็เตือนให้เร่งทำความเพียรยิ่งยิ่งขึ้นไป หลวงพ่ออาจารย์กับอาตมาได้เจริญภาวนาอยู่ในความวิเวก อยู่ในถ้ำแห่งนั้นต่อมาเกือบหนึ่งเดือน โดยไม่มีเหตุการณ์วุ่นวายมาแผ่วพาน จากนั้นจึงอำลาญาติโยม ผู้มีอุปการะบริจาคทาน ให้มีกำลังปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้โดยสะดวก นับว่าญาติโยมเหล่านั้นได้หว่านพืชแห่งกุศลของตน ลงไปในนาที่เป็นเนื้อนาบุญ ด้วยเหตุอันดี คงจะได้รับผลเป็นความสุขสืบไป บันทึกลับภิกษุนิรนาม ธรรมะจากป่า จากนั้นก็เดินทางจากเขตป่าของอำเภอภูเขียว ขึ้นไปยังอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ซึ่งเป็นโขดเขินเนินเขาสูงขึ้นไปอีกด้านหนึ่ง ที่อำเภอนี้แต่โบราณมา ถือเป็นแผ่นดินทองแห่งหนึ่ง เพราะมีการส่งสวยเข้าไปสู่เมืองหลวงตั้งแต่สมัยเจ้าพ่อพญาแล ของชาวจังหวัดชัยภูมิ อันที่จริงจากตัวจังหวัดชัยภูมิจะมุ่งหน้าไปทางหนองหญ้าปล้อง ข้ามขึ้นเขาไปยังจังหวัดเพชรบูรณ์เลยก็ได้ แต่หลวงพ่อบอกว่าจะไปแวะเวียนเยี่ยมเยียนชาวบ้าน ที่เคยมีอุปการะคุณ เมื่อครั้งที่ท่านธุดงค์เดี่ยวมาเมื่อปีก่อนๆ เขาจะได้สร้างบุญสร้างกุศลกันบ้าง จึงเดินทางสู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ แวะเวียนเรื่อยมาไม่เร่งร้อน ที่ไหนเป็นที่สปายะ ปฏิบัติธรรมสมาธิรุดหน้า ก็พักอยู่หลายวัน แล้วจึงเดินธุดงค์ต่อไป การธุดงค์แสวงหาความวิเวกนั้น ครูบาอาจารย์แต่เดิมมาท่านไม่ให้ติดที่อันเป็นสัปปายะ ต้องไปกันเรื่อยๆ ลำบากบ้างสบายบ้าง อดบ้างกินบ้าง ก็ไม่ยึดถือ ให้เห็นเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติ สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ทุกข์เปลี่ยนเป็นสุข สุขเปลี่ยนเป็นทุกข์ หิวแล้วก็อิ่ม อิ่มแล้วก็หิว สิ่งใดที่เราไปยึดมั่นถือมั่น จะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ บางทีก็ไม่เป็นดังที่หวังไว้ ความผิดหวังสมหวังล้วนขึ้นอยู่กับกฎแห่งกรรมที่มนุษย์พากันกระทำทั้งสิ้น กรรมดีก็คลาดเคลื่อนได้ เพราะดียังไม่จริง ยังไม่สมบูรณ์ กรรมชั่วก็คลาดเคลื่อนได้ ถ้ายังมีกรรมดีมาประคับประคอง ผลมาจากเหตุก็จริง แต่เหตุนั้นต้องสมบูรณ์ก่อนจึงจะได้รับผล มองไปตามพื้นดินในป่าใหญ่ มองเห็นธรรมหล่นเกลื่อนกลาด ธรรมเหล่านั้นก็คือใบไม้แห้ง ซึ่งแสดงสภาวะธรรมให้เห็นถึงความเป็นอนิจจัง มันหลุดล่วงจากต้น กำลังจะถูกเหยียบย่ำ ให้เป็นดินเป็นทรายไป เมื่อมันเป็นดินแล้ว เมล็ดพันธุ์ของมันก็หล่นลงมาอีก มันก็กลายเป็นฐานรองรับให้เมล็ดนั้นงอกงาม เป็นต้นเป็นใบขึ้นมาใหม่ แล้วก็ค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นสูงขึ้น ผลิดอกออกใบอ่อน ใบอ่อนก็เปลี่ยนเป็นใบแก่ ใบแก่จากใบเขียวเป็นใบเหลือง แล้วก็หลุดร่วงจากก้าน สู่พื้นดินเป็นใบไม้แห้ง เป็นดินหมุนเวียนกันอยู่เช่นนี้ เมื่อเงยหน้าจากพื้นดิน ใบไม้บนต้นก็ยังมีอยู่มากเป็นแสนเป็นล้านเท่า พระพุทธเจ้าจึงทรงรับสั่งแก่พระภิกษุห้าร้อยรูปว่า ธรรมที่พระองค์แสดงมาแล้ว เป็นเพียงใบไม้แห้งหนึ่งกำมือเท่านั้น ส่วนธรรมที่ยังไม่ได้แสดง ตลอดอายุของพระองค์ยังมีมากเท่าใบไม้ในป่า ช่างละเอียดลึกล้ำสุดจะประมาณได้ ท่านจึงห้ามเอาไว้ว่า อย่าไปรู้จักโลกเลย ไม่ว่าใครๆเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตชั้นไหน ก็ไม่มีวันจะรู้จักโลกได้ทั้งหมด นอกจากพระบรมศาสดาของเรา แม้กระนั้นก็ยังไม่อาจจะแสดงความรู้ของพระองค์ได้หมดสิ้น ฉะนั้นจงมองโลกให้แคบเข้าแคบเข้า จนเหลือแต่กายและจิตเท่านั้น เมื่อรู้จักกายและจิตแล้วก็จะรู้จักโลกทั้งหมดตลอดพิภพจักรวาล แต่เพียงกายและจิตนี้ก็ยังมีมนุษย์นับเป็นร้อยๆล้าน ไม่เคยมองไม่เคยรู้จัก ตามที่มันเป็นจริง เจ้ากายและจิตนี้นับเป็นกองขยะที่ยิ่งใหญ่ รกไปด้วยกิเลสตัณหาอุปาทาน กระจัดกระจายเกลื่อนกลาดไปด้วยละอองแห่งโลภะโทสะโมหะ ที่หนาเตอะเหนียวแน่นยากจะกวาดล้างทำลายให้สะอาดได้ แม้จะสิ้นเปลืองภพชาติเกิดตายไปนับไม่ถ้วน แต่สิ่งที่เกิดเป็นรูปธรรมที่เห็นอยู่ในโลกนี้ก็มีสภาวะธรรมอย่างเดียวกัน ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่จะผิดก็แต่รูปร่างที่แตกต่างกันออกไป แม้กระนั้นสิ่งที่เราสมมุติเรียกอย่างเดียวกันมันก็ยังแตกต่างกันออกไป เช่นคำว่าปลาคำเดียวแต่ก็มีปลากี่พันชนิดในโลกนี้นกคำเดียวก็ยังมีชื่อต่อท้ายอีกเป็นพันชนิด แม้แต่เต่าคำเดียวก็ยังมีเต่าสีสวยเลี้ยงไว้ดูเล่น เต่าตะนุในทะเลที่ไข่ของมันราคาแพงมีรสมันเต่านาเต่าบกเมื่อบุกเข้าไปในป่ากาญจนบุรีอาจได้พบเต่าหกขา เมื่อขึ้นไปบนภูกระดึงก็จะได้พบเต่าที่ขึ้นต้นไม้เก่งหางยาวตั้งศอกหนึ่งที่เขาเรียกว่าปูเลย คำว่าสุนัขมันมีกี่พันชนิดที่แตกต่างกันออกไป แม้แต่เราสมมติเรียกตัวเองว่าเป็นมนุษย์ ก็มนุษย์ในโลกนี้มีกี่เผ่าพันธุ์ มนุษย์กินมนุษย์ก็ยังมีแต่ถึงอย่างไรมันก็เป็นสภาวะธรรมอันเดียวกันนั่นเอง พระพุทธองค์ทรงเห็นว่า จะให้มนุษย์รู้จักโลกได้ทั้งโลก ก็จะทำให้ฟุ้งซ่านเวียนเกิดเวียนตายไม่รู้จักจบสิ้นพระองค์จึงทรงกำหนดให้รู้จักแต่กายในกายจิตในจิต แม้อย่างนั้นการทำความรู้จักกายกับจิตตามสภาพความเป็นจริงของมัน ก็ต้องข้ามภพข้ามชาติเหมือนกัน กว่าจะรู้ว่ากายก็ดีจิตก็ดี สุดท้ายแล้วก็เป็นอนัตตาไปทั้งสิ้น มนุษย์พากันยึดถือผูกพันกับสิ่งที่ไม่มีตัวตนไม่มีรูปร่างไม่ใช่ของตนเป็นวักเป็นเวร อันที่จริงความเจริญทางวัตถุ การพัฒนาบ้านเมืองให้ก้าวหน้าพัฒนาโลกอะไรเหล่านี้ก็นับว่าเป็นของดี ทำให้มนุษย์มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสะดวกขึ้น ถึงใครจะไปคัดค้านว่าไม่ดีมันก็หยุดไม่ได้เพราะมนุษย์มีความรู้ความฉลาดมีปัญญามากขึ้นก็ต้องพัฒนากันไปเรื่อยๆ แต่มันก็ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำไม่มีแนวร่วมที่จะคิดจะทำอย่างมีจุดหมายปลายทางมีขีดจำกัดว่าเราจำเป็นแค่ไหนอะไรจำเป็นหรือไม่ เลยไม่มีคำว่าพอดี ความคิดประดิษฐ์ธรรมจึงเป็นไปอย่างฟุ้งซ่านไร้ขอบเขต ใครคิดใครทำอะไรเป็นพิเศษก็ว่าดียกย่องกันไป จึงแข่งกันคิดแข่งกันทำอย่างจบไม่ได้ หรือหยุดไม่ได้ คิดไกลไปถึงขนาดจัดสรรบ้านขายที่โลกพระจันทร์และโลกอื่นๆ พยายามจะทำความฝันให้เป็นความจริงให้ได้ แต่ความคิดสร้างสรรค์ก็ยังนับว่าดีอยู่ แต่การคิดทำลายนี้มากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงกดปุ่มปั๊บเดียว โลกนี้ก็ถูกทำลายแล้วอย่างนี้มันก็มี มันมีความจำเป็นแก่ชีวิตมนุษย์ไหม ทำเพื่อประโยชน์อะไร สร้างแล้วเตรียมเครื่องทำลายไว้ จะสร้างกันไปทำไม ผลที่สุดก็จะมีแต่ความว่างเปล่า ลมๆแล้งๆ มนุษย์ที่ยังเหลือรอดอยู่ จะอยู่ในสภาพไหน ความคิดทำลายนี้แท้จริงก็มาจากความโลภ อยากเป็นชาติที่มีอำนาจเหนือกว่าชาติอื่น เหนือโลก มาจากความโกรธที่ไม่สามารถทำได้ ชาติอื่นอยู่ในอำนาจของตน มาจากความหลงที่ไม่รู้ความจริงในเรื่องของไตรลักษณ์ ซึ่งไม่มีใครจะหลีกเลี่ยงได้ ทุกสิ่งเกิดขึ้นย่อมต้องเปลี่ยนแปลงไป ทุกสิ่งเกิดขึ้นย่อมเป็นเหตุแห่งความทุกข์ ทุกสิ่งเกิดขึ้นย่อมสูญสลายไป ปราศจากตัวตน เมื่อสภาพแท้จริงเป็นเช่นนี้ ทำไมจึงไม่คิดไม่ทำเท่าที่มี เท่าที่ความจำเป็น และให้เกิดความพอดี ชีวิตมนุษย์เราที่เกิดมาเป็นสัตว์สังคมนี้ จริงๆแล้วต้องการอะไรเป็นเครื่องดำรงชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสถึงเครื่องดำรงอยู่ว่า คือปัจจัยสี่ อันได้แก่อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย ถ้าปัจจัยสี่พอดี หรือขาดแคลนบ้าง ก็พออยู่ได้ ตามชนบทหรือบ้านป่าบ้านดง เราจะเห็นว่า แต่เดิมมานั้นเขาอยู่กันด้วยปัจจัยสี่จริงๆ ที่เดือดร้อนต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด ก็เพราะมันไม่พอดี ขาดแคลนมากเกินไปจนทนไม่ไหว ถ้าขาดแคลนเล็กๆน้อยๆ ก็ยังพออยู่กันได้ นี่สำหรับชาวโลก แต่ถ้าเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ปัจจัยสี่ก็ให้มีย่อส่วนลงไป ให้น้อยกว่าชาวบ้าน เพราะต้องอาศัยชาวบ้านเขากิน ต้องทำตนเป็นคนเลี้ยงง่าย อาหารที่ชาวบ้านเขากิน สองถึงสาม เวลา แต่พระก็ฉันเวลาเดียว ยารักษาโรคก็ให้ฉันเท่าที่จำเป็น ไม่เป็นโรคเอายามากินเล่นก็เป็นอาบัติ เครื่องนุ่งห่มก็ให้มีไตรจีวรชุดเดียว จะมีมากก็เป็นอาบัติ ในสมัยพุทธกาลเคยห้ามไม่ให้เอาของใหม่มาใช้ ให้ไปเที่ยวเก็บผ้าที่เขาทิ้งตามกองขยะหรือป่าช้า เอามาเย็บตอนเป็นจีวร ต่อมาผ่อนผันให้รับผ้าใหม่จากทายกในภายหลัง ส่วนที่อยู่อาศัยก็อยู่ตามโคนต้นไม้ในป่า หรืออยู่เรือนร้างที่เจ้าของเขาทิ้งแล้ว หรืออยู่ในถ้ำเพิงผาก็อนุโลมให้ในฤดูกาลพรรษา ไม่มีที่หลบฝนก็อนุญาตให้ทำกระต๊อบ มีที่มุงบังได้ แต่ไม่เกินส้วมของเศรษฐีที่มีเงินในเมือง และไม่ยึดถือว่าเป็นสมบัติของตน หมดหน้าฝนแล้ว ก็ต้องไปอยู่ตามโคนต้นไม้ตามถ้ำ ไม่อยู่เป็นที่ให้แสวงหาความวิเวกไปเรื่อยๆ แต่ก็ดำรงชีวิตอยู่ได้เพื่อปฏิบัติธรรมให้ถึงความพ้นทุกข์ แต่การดำรงอยู่ของมนุษย์ในสังคมทุกวันนี้ อยู่กันอย่างแบ่งฐานะสามระดับ คือหนึ่งอยู่อย่างขาดแคลน สองอยู่อย่างพอดี สามอยู่อย่างส่วนเกิน มนุษย์ในชนบทหรือในป่าในดง อยู่ในฐานะแรกเป็นส่วนมาก คือขาดแคลนกับความพอดี แต่มนุษย์ในเมืองอยู่ในสามฐานะ อย่างใดอย่างหนึ่ง และที่เห็นเห็นในบ้านในเมืองนั้น มักเห็นว่าอยู่อย่างส่วนเกิน ไม่ใช่ส่วนน้อยเลย เพราะความเจริญทางวัตถุทำให้เกิดส่วนเกินขึ้นมามากมาย จนกลายเป็นข้ออ้างว่าจำเป็นสำหรับชีวิตประจำวัน ในสมัยพุทธกาล คนที่ดำรงชีวิตอยู่อย่างส่วนเกินก็มี เรียกกันว่าเศรษฐี แต่คำว่าเศรษฐีนั้นท่านแปลว่าผู้มีโรงทาน เศรษฐีเล็กก็มีโรงทานเล็ก หรือมีโรงเดียว เศรษฐีใหญ่ก็มีโรงใหญ่ หรือมีหลายโรง มีไว้ทำไมหรือ ก็มีไว้สำหรับแบ่งส่วนเกินของเขาให้แก่คนที่ไม่มีหรือขาดแคลน ไม่เอาเปรียบสังคมมากเกินไป ความนิยมเรื่องโรงทานนี้ พระเจ้าแผ่นดินในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ท่านก็เคยทำกันมา แต่สังคมไทยในสมัยนี้ เศรษฐีไม่มีโรงทาน มีแต่บ้านใหญ่เพื่อเก็บสะสมส่วนเกิน เอาไว้เท่าที่จะมากได้ ไม่ยอมแบ่งให้ใครง่ายๆ เมื่อเกิดเศรษฐีส่วนเกินมากขึ้น ก็ทำให้ความพอดีของคนส่วนใหญ่ต้องขาดแคลนลง คำว่าเอารัดเอาเปรียบก็ตามมา ความไม่เป็นธรรมในสังคมก็ตามมา และชักจะมองหน้ากันไม่ได้ ฉันเป็นคนรวย แกเป็นคนจน คบกันไม่ได้เสียแล้ว นี่คือการเป็นชาวพุทธ แต่ไม่ได้อยู่กันอย่างชาวพุทธ ไม่มีความเมตตากรุณา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ความโลภ ความโกรธ ความหลง มันมาพอกหน้า เห็นแต่แววตาที่เห็นแก่ตัว ความพอดีก็หายไป พระพุทธศาสนา เป็นศาสนาแห่งความพอดี ต้องการให้ชาวโลกรักษาระดับแห่งความพอดีไว้ให้ได้ ความเจริญทางวัตถุ ก็อยู่ในความพอดี เท่าที่ดำรงชีวิตอยู่ได้ ความเป็นอยู่ก็ให้พอดี เรื่องความร่ำรวยเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีนั้น ท่านไม่ได้จำกัดไว้ เพราะถือเป็นความมีความจน เป็นผลของกรรมดีกรรมชั่ว แต่ท่านรู้จักปรับตัวให้อยู่ในความพอดี ถ้าชาวไทยหรือชาวโลกยึดถือเอาความพอดีเป็นอุดมการณ์ ก็จะอยู่กันอย่างสันติสุข เป็นสันติภาพอย่างแท้จริง แม้พระภิกษุในพระพุทธศาสนานี้ ก็ต้องยึดถืออุดมการณ์ให้เป็นแบบอย่างแก่ชาวโลก ให้เขาเห็นว่าพระภิกษุท่านดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยความพอดี ถึงแม้ว่าจะน้อยกว่าชาวโลกเสียอีก แต่ท่านก็ยังอยู่ได้ ทำไมเราจะอยู่ไม่ได้ ภิกษุส่วนมากในสมัยนี้ ไม่ได้อยู่ในอุดมการณ์ของความพอดี พานแสวงหาส่วนเกินมากกว่าชาวโลกซะอีก เมื่อไม่รักษาอุดมการณ์เอาไว้ให้ได้ ก็เท่ากับไม่อยู่ในพระธรรมวินัย เพราะพระธรรมวินัยท่านกำหนดเอาไว้ เพื่อให้เกิดความพอดีอยู่แล้ว ภิกษุประเภทนี้ แม้จะมีผ้าเหลืองเป็นเครื่องหมายแสดงความเป็นภิกษุ ก็ไม่ถือว่าเป็นพระภิกษุ อาศัยเครื่องหมายหากิน หลอกลวงชาวบ้านไปวันๆ เป็นเนื้อนาบุญไม่ได้ ตายไปแล้วก็ลงนรกท่าเดียว ที่อาตมาพูดมานี้ ก็ได้จากการพิจารณาธรรมะในป่าเข้าไปหาในเมือง และเพื่อให้เห็นว่าการเผยแผ่พระพุทธศาสนานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะเผยแพร่อุดมการณ์แห่งความดี ให้กว้างขวางออกไป เป็นพื้นฐานสำหรับการดำรงอยู่ของชาวโลกให้ได้ซะก่อน เพราะการที่จะปฏิบัติธรรมขั้นสูงต่อไป ก็จะต้องปฏิบัติตามความพอดีเช่นเดียวกัน เรียกว่ามีความพอดีเป็นพื้นฐาน และมีความพอดีเป็นญาณ ก้าวไปสู่อมตะธรรม ก็คือพระนิพพาน